ถ้าคุณสามารถหล่อหลอมอำนาจได้ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร นี่คือเรื่องราวของราชินีในอียิปต์โบราณในช่วงศตวรรษที่ 13 BCE เธอเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ prestigious และได้รับการศึกษาที่หายากในยุคนั้น เธอสามารถอ่านและเขียน hieroglyphs ที่ซับซ้อนได้ ตั้งแต่วัยเยาว์เธอเข้าใจภาษา symbolism และ influence of presence อย่างลึกซึ้ง เมื่อเธอกลายเป็นมหามเหสีของฟาโรห์เรเมเซสที่สอง เธอไม่ได้ถูกผลักให้ถอยอยู่เบื้องหลัง เธอปรับตัวเคียงข้างพระองค์ใน inscriptions และชีวิตสาธารณะ ชื่อของเธอถูกจารึกใน cartouches ซึ่งเป็นเกียรติที่แทบจะไม่เคยมอบให้กับราชินี นี่คือการยอมรับในตัวตนและบทบาทของเธอ เธอมีบทบาทใน diplomacy กับราชสำนักต่างแดนในสถานะ representative ที่ได้รับความไว้วางใจจากอียิปต์ถ้อยคำของเธอช่วย sustain alliance และ project stability ออกไปไกลกว่าพรมแดน แม้ในยามสิ้นชีวิต เธอก็ยังได้รับการ honored สุสานของเธอเป็นสุสานที่งดงามแห่งหนึ่งในอียิปต์ซึ่งจะบอกเล่าเรื่องราวความรัก สถานะ และอิทธิพลที่ยังคงอยู่ ราชินีผู้พิสูจน์ได้เห็นว่าอำนาจไม่จำเป็นต้องครอบงำเพื่อจะคงอยู่ได้ คือ Queen Nefertari. Influence is not always visible. Sometimes it stands beside power and reshapes it. Follow for more.